สวัสดีครับนะ วันนี้เรามาใส่เบ็ดนะ สงเต่าครับสงเต่า มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีปลาหรือไม่ ไปครับ ไปใส่เบ็ดกันครับ
โอ้ไปเอากลมหน่อยกูอ่ะ
มาครับ
เนี่ยเอามาหลาย
นี่มาใส่เบ็ดสงเต่านะครับ
เรื่องมาหลายใช่ปะ ไปเสียนี่ป่ะ
แมน
ก็เสีย
ทางนี้แหละ
จะไม่ดีกับบ่
บอกไปรถที่พาไปดอก ใส่เบ็ดสงเต่านะครับ เสียงปลาสวบนะครับ อย่าตามมาไงครับคือไหมครับ
คือได้เหี้ยว
เฮ้ย ไม่พูดได้อย่างนั้น
ได้บรรยากาศได้ บรรยากาศดี
ใส่หวกเด้อมือนี่นะใส่เบ็ดลูกหวกเด้ ไปครับ ใส่ไป
แรกของฤดูกาล
วันนี้พาจ่าตั้มออกจากหนองหานมานะครับ
ต้องการมูสิเด้อ มาจะเจ้าเนี่ยมูว่ามาจากคน
ไม่ตอนนี้มูเมาแล้ว
โอ้ยทางอย่างนี้แยกรถเสีย
จ่าตั้มครับออกจากหนองหานครับ อันนี้ต้อนรับเด็กใหม่ด้วยนี่ เด็กใหม่เนาะ
นั่นดิ รวบละ
เด็กใหม่ฝึกงานบ่
มือแรกเลยเด้ในเมืองสกลนี่มาใส่เบ็ดนี่ ครั้งแรกที่ออกนอกค่ายเลย
แรงสวบล่ะ บุยบ่ถือ เหลื่อมแก๊บ
พุ่นติดละพุ่นหลังพุ่น
เอ้ย นั่นน่ะพวกมันกินใช่ไหมปลา
เอาไปไปครับไปครับ
ไป มาใกล้ทาง เอาเดี๋ยวทางนี่ กินได้อันนี้
มาครับสั้นครับตัวแรกครับ
ลูกมันเลย
ใส่ปุ่นครับใส่ปุ่น
มา ถุงมาใส่ไหม
ผมนั่นบอกว่าหุ่นนี่ บอกนั่นไหม
ไม่ไปติดแล้วบ่
ติดแล้ว
ปล่อยซะบ่ตัวน้อยพุ่นเลย
พี่ตั้มไพ่เอาปล่อยอย่าปล่อย
เลือกใช้กัน
ปลาหมานครับตัวแรกครับปลาหมานครับ
ปล่อยเอาชาที่แตก สิกินหยังเรื่องนี่ กินตำราพี่ชัยหยุดอย่าไปปล่อยมัน
ไปดูหลังต่อไปครับโดนครับหลังนี้โดนครับ โดนครับ
เนี่ย
ต้องรู้แล้วครับ
เก่งปอบอก
ปลาอะไรจะต้อง
ไปหมอเทโพ
แดนปลาหมอที่พูกับมาบัด ปลาหมอปลาหมอ ถุดมือซะเนาะ
ก่อนหมอนนอนหนาวแท้ ก็เฝ้าไปก่อนไปนอนสิเปียกก็เดี๋ยวผมได้ถ่าย
ต้มปลาด้วยครับพี่น้องมัน
หาวเงาเนาะตามแก้วเนาะ
ผมไม่รู้
ไว้เทน้ำไปนะ เทน้ำล้างปลาเนี่ย ไม่ใช่ละ พอ
ผัดกะเพราเขาลูกไม่ครับ
มาทำใช่ไหมปนุ
มันเดือดแล้วบ่ ล่างเราจับใส่ได้ดินี่
ไปเลย
มันจะจิ้มได้กินนั่น
สารคู่กินเลยเว้ย
ต้มปลาครับแรงนี่ พอได้ต้มอยู่แรงนี่ ทำอะไรครับ
ตามแก้ว
ทำแจ่วบ่แจ่วอย่างไรโอ้สากไหม สากเป็นยันดีวะ
ของแท้กินกัน
ยาได้ถวายงานมาได้
<laughs> สากมันเป็นตะยานใช่ เราทำอะไรกินครับวันนี้
ต้มปลา
ปลาอะไรครับ
ปลาซ่อน ไรมะขามเปียก
ต้มปลาช่อนครับเดือดเดือดเลยครับ โอ้โห บรรยากาศโคตรได้ครับฝนก็ตกตกลินลิน บรรยากาศแบบนี้หายากนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปครับ บอกแล้วว่า ปรุงรสด้วย
รสดีอ่ะ
อูมามิ โอ้รสดีตั้งแต่ปีใดนี่
ใส่ไปรสเขาเป็นหยัง ถือความผ่อนตายแล้ว
กินข้าวครับ กินข้าวแรง
เขาบ่แซ่บไปหาหมอ
ต้มปลาครับ
บาเซเบ็ด
มัมครับมัมใช้ภูมิครับ แจ่วครับ แต่นูนสดคำยังไงมึงเนี่ยนะ กำคำยังไงหวาดดู
ครับ
อร่อย
เบิด
อยู่หรือเปล่าครับอยู่หรือเปล่า ปลาอะไรครับ
ดู เปิดลูกเราตัวจะบอกไป
ไปตรงนี้ไว้ลงเอาไป
เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับใครจะลงไปเอาครับปลาช่อนครับ
ใส่สวยบอย
เห็นแต่หัวครับ
อันนี้เห็นแต่ห่าง
นี่ครับ
เขาบอกหานี่มันเป็นเนี่ยกูหาที่เตียก
แห่งภาพแล้ว
ตัวบ่ นั่นละ ไปแล้วฮะ
ขึ้นมาแล้วฮะ
นะถึงมานำกันนี่ละ ฮักเบ็ดเลย โดน
สวยอยู่นะครับ
เอามันได้เอา รุดเลย โอ้คือข่าวลึกเลยอาจารย์
กดปลาก่อนนะครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ ปลาคอน้อย กินลึกวะ
ขาดหัวขาอยู่
เอา ก่อนปลดปลาครับ เก็บปลาก่อน ใช้ปนครับใช้แดดเดียว จับบอยจับบอย ดูดิดูดิ
นี่ครับ
มีตัวไหม อาจจะใช้สวยก็ได้ เช็คดิ ดินไหม
บัว ปราศจากใดๆทั้งสิ้น
<laughs> ปาดเงียบกริบ
สัตว์เอ้ยเบ็ดแทบขาด
ดูครับดูครับปลาอะไรปลาอะไร ช่อนสวยๆ มันหลุดมาเลย ดูอีกแล้ว
ตัวนี้ง่ายสุดแล้ว
สวยๆครับปลดปลาก่อน ปลาซ่อนครับปลาซ่อนปลาซ่อน
ง่ายสุดแล้ว
ปลาซ่อนครับปลาซ่อน นะ ซ่อนน้อย ใส่แดดเดียว
ใส่ปลาหนองหานน่ะเนาะ ปลารับแขก
มารับแขก ใส่บอดอยู่ใส่บอด เยอะหัวครับ เยอะหัวคือเก่านะ ไปตาบอย สวยไหม ไหนสวยสิ ตาสวยไหม
ได้แล้วอาจารย์ น้องใส่ละตูปลา
โอ้
ตูบักนี่
ใช้ปนบ่ เลือกไหม เก็บปลาก่อนนะครับ
เอาละครับ
เอาละครับเอาละครับ
แล้ว
จานุโชว์นี้ครับ
แม่
โอ้ปลาตัวเดียวครับลงสองคนเลยครับ สวยสวย
ไม้แย่ครับผม
ไม่แย่
นี่ไม้แย่นะ โอ้ เสียงกูนี่นะกูเรียนมาก
เอาเก็บปลาก่อนครับ ตาบอย
เอาเงี้ยไหม
ปลาบูครับนอนกินเหยื่อเลยครับ นี่ แง่ปลาบู ใสสวยเลยครับ
หอยไปดีว่าไงเนี่ย
บรรยากาศตอนเช้าครับ ไปเก็บเบ็ดกันครับ บรรยากาศโคตรได้ครับโคตรสวย ไปดูครับตอนเช้าจะได้กี่ตัวครับ ไปดูกันเลยครับ เก็บเบ็ดตอนเช้าครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ปลาดุกโอ้ได้หวกไหม คักเถอะวะ ได้เบ็ดได้หวกไหมมันแล่นมาตามเบ็ดบ่
ฟัง
นะครับไปติดตามชมครับ จะได้กี่ตัวครับตอนเช้า พอได้ป่นบ่
ขึ้นไปใส่
ไป
เข้าไปให้ดี
โดนแล้วครับซ่อนปลอกกลอก
เอามาคีมมาโอ้ได้ใส่เว้ย
โอ้ยใส่หอดขีมือเนี่ย
ใส่เนี่ยโอ้ตัวใหญ่
มันจักมันจิหลุดเลยนี่นั่น
คีมมาคีมมา
เศร้า
<laughs> แต่หนูคีมมา
เก็บปลาครับเก็บปลา ปลารวมครับปลาใส่เบ็ด พอได้ปน ได้พอ3 โลอยู่บ่
ตั้ง4 ลูก5 ลูก
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ปลารวมครับใส่เบ็ด1 คืนครับ พอได้ปนครับ